2. ทุติยะเปยยาลวรรค หมวดว่าด้วยปยานหมวดที่2 1. อโกธนสูตรว่าด้วยมาตุคามผู้ไม่โกรธ 294 ครั้งนั้น พระอนุรุทธะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ข้าพระองค์เห็นแต่มาตุคามโดยมากหลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรม5ประการ หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ธรรม5ประการอะไรบ้าง คือ 1. มีศรัทธา 2. มีหิริ 3. มีโอตตัปปะ 4. ไม่โกรธ 5. มีปัญญา อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อโกธนสูตรที่1จบ